ฝันเห็นเสือโคร่งทำนายว่าช่วงนี้ท่านจะได้พบญาติที่อยู่ห่างไกล เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้พูดคุยถามไถ่ข่าวคราว มีโอกาสได้รับมรดกตกทอดจากครอบครัว มีโอกาสได้รับโชคลาภจากญาติผู้ใหญ่ที่ไม่ได้พบเจอกันมานาน ความรักคนโสดจะได้พบรักกับคนที่เคยเห็นหน้าค่าตากันมาก่อน อาจจะไม่เคยคิดอะไรกัน แต่ช่วงนี้เขาจะเข้ามาพัวพันกับเรามากขึ้น คนมีคู่ ความรักกำลังไปได้สวยเป็นช่วงเวลาของการก่อร่างสร้างตัวกัน อาจจะมีการทะเลาะวิวาทกันเล็กน้อยแต่เดี๋ยวเดียวก็ดีกัน สุขภาพแข็งแรงดี เลขมงคล สองเก้า แปดห้า หกเจ็ด เก้าสองแปด สี่หกเจ็ด สี่เก้าหก ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ